สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้อง YouTube นะครับ พี่น้องสมาชิกที่กำลังติดตามผลงานกันอยู่นะครับ หวยฟรีช่อง YouTube นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ วันนี้มากับสูตรลูกกตัญญูนะครับ สูตรนี้ ผมลงเป็นงวดที่2นะครับ เป็นงวด ประจำวันที่2เดือน5ปี2559นะครับ หลังจาก งวดที่แล้วนะครับ ที่ได้ลงไปนะครับ ผลงานเข้า ล่างนะครับ78นะครับ พี่น้องสมาชิกใหม่ๆก็ลอง เลื่อนหาคลิปย้อนหลังดูกันได้นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วก็ กลับต่างจังหวัดนะครับ อาจจะ ไม่ได้ลงเป็นคลิปเสียงให้ได้ชมนะครับ ลงเป็นภาพนิ่งให้ได้ชม ก็ต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ สูตรลูกกตัญญูนะครับนำเสนอเป็นรูปร่างในลักษณะนี้นะครับ วันที่2เดือน5ปี2559นะครับสำหรับสูตรนี้ เลขเด่นนะครับ เลขเด่นก็คือ703นะครับ เลขเด่น703นะครับ ก็ จับคู่นะครับได้ดังต่อไปนี้นะครับ สูตรลูกกตัญญูนะครับงวดที่2เดือน5ปี2559นะครับ จับชุดได้นะครับ มี2ชุดด้วยกันนะครับ แยกเป็นเลขชุดเด่น2ตัวนะครับ มี76นะครับ75 74นะครับ06 05 04 36 35 34นะครับ นี่คือชุดเด่นนะครับ เลขชุดเด่น2ตัวนะครับ สำหรับเลขชุดรองนะครับ เลขชุดรอง2ตัวนะครับ ก็จะมี78นะครับ71 72นะครับ มี08 01 02นะครับ แล้วก็มี38 31 32นะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ ผมเด่น เน้น ชุด B นะครับ วันนี้ผมก็เลยสลับนะครับ เอาชุด B นะครับ เอาชุด B มาเป็นตัวเด่นนะครับ ก็ ลองติดตามกันดูนะครับว่างวดนี้หาชุด2ตัวนะครับ ชุดเด่นและชุดรองนะครับ จะเข้า หรือเปล่านะครับ ลองติดตามกันดูก็แล้วกันนะครับสำหรับงวดนี้สูตรลูกกตัญญูนะครับ ลงเป็นงวดที่2นะครับ ก็ลองติดตามผลงานกันดูนะครับ สูตรนี้นะครับ ผมอยากให้ติดตามผลงานกันยาวๆนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนะครับ ได้ลงเป็นครั้งแรกนะครับ เข้า ตัวล่างนะครับ 7887 นะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นก็ยังเข้านะครับงวดนี้ก็ลองติดตามกันดูนะครับ ทั้งตัวเด่นนะครับ และชุด2ตัวนะครับ เด่น 703 ชุด2ตัวก็ มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็ลองจดสถิติกันดูนะครับ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับหวยฟรีนะครับ YouTube ช่องเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ สูตรนี้นะถ้าเข้าต่อเนื่องนะครับ เข้าต่อเนื่อง ผมก็จะนำเสนอให้ได้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าพี่น้องสมาชิกหลาย ๆ ท่านนั้น มีเลขเด่นแต่ว่าจับชุดไม่เป็นนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ จับชุดให้ในแต่ละสูตร เรียบร้อยนะครับ ใกล้หวยออกนะครับ ผมอาจจะมาสรุปให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ในแต่ละสูตรแต่ละชุดนะครับ สำหรับสูตรนี้นะฮะ ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวที่ชอบนะครับ มี 76 กับ 36 นะครับ 3663 นะครับ ที่ชอบนะครับมี 2 ตัวนะครับ ก็ เน้น 2 ตัวนะครับที่ผมชอบนะครับ เพราะว่า มันไปโดนกับเลขวิ่งนะครับ ว่าเลขวิ่ง มันจะมี 6 นะครับ มี 6 กับ 3 นะครับ ก็ลองติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับสำหรับ สูตรนี้นะครับ เลขเด่นเข้าหรือว่าเลขชุดเข้านะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ เผื่อญาติพี่น้องนะครับ ยังไม่มีแนวทางก็ แวะเวียนเข้ามาชมแนวทางกันได้นะครับสำหรับเลขเด่นนะครับ หรือว่าตัวเองอาจจะมีเลขเด่นอยู่แล้วนะครับ ก็ลองเอาเลขเด่นในแต่ละสูตรนะฮะที่ผมได้ลงไปนะครับ ไปจับคู่กันดูนะครับ อาจจะได้เป็นคู่โต๊ดคู่ 2 ตัวบนล่างนะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่ ทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหมวด สูตรลูกกตัญญูนะครับ ก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับ โอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ